สวัสดีครับ นี่ มื้อนี้เราจะมาเก็บฟักทองกันนะครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันที่เก้า มีนาสองห้าหกแปดนะครับผม ผมจะมาเก็บฟักทอง ทองอำไพสี่สองหกนะครับ เก็บไว้ท่าพ่อค้าเพิ่นนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศ ลูกก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ จะเป็นไซส์สี่โลห้าโลหลาย พิกัดอำเภอพิบูลครับผม พื้นที่สองไร่ หนึ่งกระป๋องครึ่ง เราก็จะเก็บมารวมๆกันไว้แบบนี้นะครับผม เราจะเอารถไถมาทอยเอา ใบก็ยังเขียวๆนะครับหม้องนี้ <coughs> นี่ครับ มีสีเขียวแหน่ สีเหลืองแหน่ ตัวเพิ่นแก่ก่อน ลูกก็บ่ใหญ่แรงครับ แต่ว่า สี ผิวก็นวลดีครับ เก็บแล้วก็ดึงเครือเก็บไว้นำนะครับผม ดึงเครือมันเข้าไปเหงามัน ฟักทองได้ประมาณเก้าสิบมื้อครับ เก็บได้ เก้าสิบวัน ขึ้นนวลพอดี ต้นข้าวเขียวดีดีครับ ต้นข้าว เก็บไว้รอพ่อค้าครับผม คลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ผมจะขอตัวเก็บฟักทอง ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ